กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขห้าตัวเก้าเจ็ดศูนย์สองสาม เก้าเจ็ดศูนย์สองสามเลขสามตัวบนออกศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกสามเก้า สามเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขห้าตัวเก้าเจ็ดศูนย์สองสาม เก้าเจ็ดศูนย์สองสามเลขสามตัวบนออกศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกสามเก้า สามเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขห้าตัวเก้าเจ็ดศูนย์สองสาม เก้าเจ็ดศูนย์สองสามเลขสามตัวบนออกศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเลขสองตัวบนออกสองสาม สองสามเลขสองตัวล่างออกสามเก้า สามเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่สามสิบมกราคมครับเลขห้าตัวเก้าเจ็ดศูนย์สองสาม เก้าเจ็ดศูนย์สองสามเลขสามตัวบนออกศูนย์สองสาม ศูนย์สองสามเลขสองตัว